มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้อง มาต้มมัน ลอดช่องสาคูเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เสร็จภายใน10 นาทีจ้าพี่น้อง จ้ะเนาะแกะออกมาก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้องนี่ ได้ประมาณนี้เนาะนี่ แล้วก็เพิ่นก็มีอัน สาคู อันซองน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นในซองนี่ก็เป็นอันบักหมี่จ้ะพี่น้องนี่ ขนุนนะคะขนุนเป็นบักหมี่เนาะตามรูปนี้เลยจ้ะ มาจ้ะมาขอสิมาต้ม นี่เป็นเส้นอัน ลอดช่องสิงคโปร์นะคะเพื่อนๆ ข่อยสิต้มอันนี้ให้ มันสุกซะก่อนจังสิใส่ อันนี้ก็เป็นผงกะทิสำเร็จเนาะจ้ะเนาะผงกะทิสำเร็จประสานนี่ค่ะวิธี ตักถุงกะทิใส่ชามเติมน้ำร้อนนี่ ครึ่งถ้วยตามนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ตามนี้เลยจ้าเนี่ย ใส่ นี่จ้ะ ผงกะทิสำเร็จรูปจ้ะพี่น้องตามนี้เลยจ้ะ ง่ายๆเนาะ แต่ว่ากับแพงเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ประมาณ200กว่าบาทเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นก็เกือบแล้วเนาะใกล้สิสุกแล้วค่อยก็ สิเอาอันสาคูนี่จ้ะ เอาสาคูลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่สาคูลงไปเลยจ้า สาคูเขาก็สิ ต้มพ่อบันเป็นอันเม็ดไข่กบไข่เขียดเนาะจ้ะเนาะ ต้มมันพอเป็นไข่กบไข่เขียดก็ปรุงลงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ10 นาทีก็ถือว่าโดนเติบเด้อพี่น้อง คอยคิดว่า ต้องแช่น้ำซะก่อนให้มันนิ่มซะก่อนจังเอามาต้มมันจังเร็ว อันนี้เอามาต้มมันอัน แกะออกจากถุงแล้วเอามาต้มเลยจังซี่มันเลยซ่ามันเลยอันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ประมาณถ้วยหนึ่งแหละจ้ะพี่น้องประมาณถ้วยหนึ่งเนาะถ้วยละ200กว่าบาทจ้ะพี่น้อง ถ้วยละ280ตีไป280จ้ะพี่น้อง280โอ้ย280อยู่บ้านเฮา ถ้วยละ20 บาทพี่น้อง กินจนฮากแตก นี่จ้ะ มาเบิ่งหน้าตาข้าวลอดช่องสิงคโปร์ข่อยพี่น้องนี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ มามาเปิดกล้องกินกันเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามพามากินอันข้าวลอดช่องสิงคโปร์จ้ะ มันเป็นตะคือบ่ คันมันเป็นตะคือจั่งใดกะแนะนำให้ไปซื้อ แต่ว่าก็แพงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ละถ้วยเดียวนี่ละพี่น้อง 280 48 โครน ตีเป็นเงินไทยก็ 200 200 เกือบ โอ้ เกือบ 300 ตัวพี่น้อง มันเป็นตะคือบ่ คืออยู่พี่น้อง แต่ว่าข้าวต้มเส้นมันบ่สุกนะ ข้าวต้มเส้นมันเป็นกรุบๆ อยู่ เบิ่งนะ ข้อยคิดว่ามันสุกแล้ว แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ แต่ว่าบักหมี่ติเนี่ยมันบ่ได้สีเหลืองคืออันในรูปพี่น้อง บักหมี่เด้นี่ เบิ่งบักหมี่ บักหมี่บ่ได้สีเหลืองคือในรูปซ้ำพี่น้องเบิ่ง <laughs> แต่ว่าก็ซอยได้อยู่ ยามเฮาอยากเนาะจ้ะเนาะ โอเคเลยอยู่พี่น้อง โอเค แก้ขัดได้อยู่ แต่เที่ยวหน้าข้อยสิต้มโดนกว่านี้จักหน่อย แต่ว่าส่ำนี้ก็ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ลอดช่องสิงคโปร์พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย